มีเยอะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาดู นี่นะฮะ แหล่งเทพนะ ก็เดี๋ยวจะแก๊งจะรู้กันว่าจากแหล่งไหนกันนะฮะ อ่ะมา อันนี้ก็เป็นบางคล้าดงน้อยล่าสุดนะฮะ เนี่ย ไล่กันมาเรื่อยๆนะ ดูนะฮะ ความเยอะ อันนี้แมวครับ <laughs> นี่เป็นบางบัวทองผมเอาขึ้นมาฟอร์มเมื่อสองวันที่แล้วนะ ก็ดูดีเหมือนกัน มีดงน้อย อ่าดงน้อยชุดที่สอง บ่อที่สองอะบ่อเต็มเลย ปลาสมบูรณ์ดีมากนะ ครับผม มีเยอะครับ สายมหาชัยป่ากลาง ป่าตะวันออกมีทั้งนั้น นะครับ ตรงนี้ก็มีอีกซอกมุม อืม นี่นะฮะ ดูกันชัดๆอ่า แล้วก็นี่ครับชุดใหญ่ ฟูไว้ตรงนี้ <laughs> แรกเลยนะมีห้าตัวเริ่มต้นจากห้าตัวจริงๆ ตอนนี้ครับเพียบ นะฮะ อันนี้ชุด ปักเกร็ด ดงน้อยบ่อที่สี่ นะครับ ดูดูดงน้อยหน่อย คงไม่เอ่ย อ่าขึ้นเลยนะฮะ ใช้ได้ครับของดงน้อย ข้างหลังน่าจะเป็นของสุพรรณสุพรรณผมตอนนี้ผมก็แจกให้ดู ให้เดอะแก๊งไปเยอะเหมือนกันไปเพาะๆกันดูนะฮะ สุพรรณบุรีบ่อที่สอง ตะวันออกบางค้าอันนี้เชียงใหม่ของของคุณเบิร์ตฮะให้มา มีกรมชลนนทบุรีหมักไว้อยู่ อันนี้จากเปรงนะฮะ ปีปากเกตสีโคตนะฮะลาดหลวง ลูกขุมคำของคุณเบิร์ตให้มา นี่ก็ สายพัฒนา มหาชัยนะ น้ำเงินกับเขียวสายพัฒนา ครับ มีสีเทา อันนี้ก็จะเป็น จากแหล่งลี้ลับฮะมันมีทั้งสเปนเดนแล้วก็ มหาชัย อันนี้ผมได้เป็นสเปนเดนมาตัวหนึ่งนะฮะ ดุดีเหมือนกัน ข้างล่างนี่จะเป็นป่าใต้ นะฮะ ยังไม่ได้ขึ้นฟอร์มเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นชุดล่าสุด ขนมครกบิ๊กซี ทำ <coughs> บุรีขอไปครับ พาทัวร์ห้องนิดนึง ไม่ค่อยเป็นระเบียบครับว่าปลาเยอะมาก ทำชั้นไม่ทัน นี่ลำลูกกานะครับ อ่า จากแหล่งของคุณน้องอามีนะตะปื๊ดรอบค่ำนะ อ่า โชว์ตัวซะหน่อย นี่ฮะลำลูกกาคลองแปด อ่า ปลาสวยดีเหมือนกันนะ กระโดงกว้าง นะครับ กระโดงใหญ่เลย ผมเป็นลำลูกกานะฮะ ปึ๊บ ปิดก่อน นี่เป็นขนมครก ล่าสุด นะฮะ เมื่อกี้ลงคลิปไปดูแล้ว นะฮะ คู่นี้ แล้วก็มีบิ๊กซีฮะ โอ้โห บิ๊กซีนี่น่าเสียดายมาก โดดออกเหลี่ยมไปตัวนึงฮะ เหลี่ยมเนี่ย โดดออกไป เหลือตัวเดียว นะ ตัวสวย อันนี้ตัวสวย สู้ดีนะฮะ ครับผม นี่ครับ อันนี้คือในห้องนะ อืม นี่คือชั้นวาง แต่ก่อนวางทีวีฮะ เดี๋ยวนี้ทีวีไปอยู่นู่นฮะ วางอยู่นู่นครับทีวี ครับผม อ่ะ อันนี้ในห้อง นะครับ มหาชัยก็อยู่ในนี้ฮะ อันนี้บางบอนนะฮะ มันวาง ตอนนี้วางซ้อนเหลี่ยมกันน่าดูเลย ที่ไม่พอ อันนี้ก็จะเป็น อ่า วัดพันท้าย น่าจะหมกอยู่ในใบใต้ใบเนี่ยนะ อ่า เนี่ยเจอตัวนี้ โอเค นะฮะ หางใบโพธิ์ตัวนี้ ครับผม แล้วก็นี่ฮะ ยังมีที่หลังบ้านอีก อืม เปิดออกมานี่ครับ พาทัวร์เลย อืม นี่ฮะ ก็ฟอร์มฟอร์มไปครับ ในนี้ก็จะมีของ มหาชัยท่าข้ามนะฮะ แหล่งลี้ลับ อ่า ใต้นี้ก็จะเป็น อ่า เมียหนมครก อันนี้ในตู้ครับ ในตู้นี่ก็จะเป็นลูก ลูกเล็กละอ่อนนะ จากวัดพันท้าย รวมสองร้อยตัวฮะ อยู่ในนี้ ยังละอ่อนละอ่อนอยู่ อันนี้ฮะ ปัญหาของผมอยู่ตรงนี้ฮะ ไม่มีดวงในการเพาะปลาจริงๆฮะ หกตัวหกคู่ไม่รัดสักคู่เลย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ป่า บางบัวทองมั่งฮะ ชุดล่างที่จะเป็นของสามโคกกับบางบัวทอง ชุดบนนี่จะ เน้นหนักไปทาง เอ่อ มหาชัย ข้างบนนี่เป็นป่าใต้อยู่สามสี่ตัวนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก นะฮะ มีตรงนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ในตู้นั่นก็มีฮะ แต่เดินไปคงไม่เห็นนะ มันมืดแล้ว นะครับ มีป่าใต้ นะครับ สวยดี นะครับ นี่จะเอ่อตัวนี้ของวัดพันท้าย อ่าส่วนมากเวลาผมถ่ายรูปโชว์วัดพันท้ายก็จะเป็นตัวเนี้ย ไฮไลท์ แอบนะขี้อาย นี่ดอนเมืองนะฮะ ของคุณโก้ให้มาดอนเมืองตัวนี้ ครับผม ก็ มีแค่นี้มีไม่มาก